สวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะฮะ วันนี้มีทุนมาสองร้อยนะฮะ ไปก่อนเลยฮะ เบ็ดสี่สิบห้าบาทนะครับ มียูทขอมานะฮะ ว่าให้บังทำให้หน่อยครับ ทุนสองร้อยบังจัดให้ครับ จะรอดหรือจะร่วงมาดูกันครับ นะ เรียบร้อยครับ เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วนะ สงสัยจะร่วงนะครับยูท บวกมาแล้วฮะ หกสิบบาท เจ็ดสิบห้าบาท โลมาห้าอันแบบนี้ก็สวยเลยฮะ ไปเลยฮะ องุ่นมาครับ สวย ไปต่อเลยฮะ เร็ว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  เร็วจ้า เร็วจ้า องุ่นได้ปะ สวยครับ องุ่นเหมือนได้สั่งนะฮะ เหมือนสั่งได้นะฮะ ดอกนี้นะ ไปกันต่อยาวๆฮะ บวกมาสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ได้ free spin อีกสิบนะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ สูตรนี้ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆไม่ควรเล่นตามโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้เล่นตามนะครับนะ แค่ทำเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางสนุกๆครับนะ ใครจะเล่นตามก็ได้ครับ ใครจะไม่เล่นตามก็ได้ครับ ไม่ได้บังคับนะครับ สี่สิบห้าบาทครับ ตอนนี้ยอดอยู่ที่สามร้อยสิบห้าบาทแล้วนะฮะ ไปต่อยาวๆครับ ไปต่อยาวๆ ถ้าจบนี้ได้เยอะบางก็ว่าจะเลิกแล้วนะ ถ้าคลิปมันไม่สั้นเกินไปอีก โลมาสามอันแบบนี้ก็สวยดีครับ องุ่นไป เออ ให้บังเกิดหน่อยฮะ ให้บังเกิดนะฮะ บังจ้าบังจ๋า บังจ้าบังจ๋า จัดให้บังหน่อยสิจ้า เร็วครับ เร็วครับ สวยครับ โลมาสี่อันแบบนี้ ห้าห้าห้าครับ ผมเป็นคนชอบขำนะฮะ บังเป็นคนชอบขำนะฮะ ตอนนี้ตองห้านะฮะ ไปจ้า ไปจ้า อย่ารอช้าจ้า เรียบร้อยครับ หกร้อยสามสิบบาทครับ แค่นี้ก็บวกแล้วนะฮะ ยุทธ บวกแล้วครับ ใครที่ขอมาทุนสองร้อยนะครับนะ ไปครับ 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 เร็วเลยฮะ เร็วเลยฮะ เร็วครับ บางใจร้อนแล้วฮะ หิวเบียร์มือสั่นหมดเลยฮะ เร็วฮะ โอ้โห ได้เบียร์หนึ่งลังครับ จังหวะนี้ฮะ เดี๋ยวเพื่อนวันเนี้ยเจอกันหน่อยนะเพื่อน วันเนี้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงเองครับเพื่อน บังรวยฮะ ตอนเนี้ยบังรวย ผู้ได้เจ็ดร้อยบอกรวย เย็ดเข้ บ้ากระมัง เย้เจ็ดร้อยอยู่นะฮะ เจ็ดร้อยอยู่นะ สวยอยู่นะครับ ดอกเนี้ย เจ็ดร้อยฮะ เจ็ดร้อยฮะ บวกมาเจ็ดร้อยนะครับผม สถานการณ์โควิดอย่างนี้ใครไม่มีอะไรทำก็มาปั่นโลมาได้นะครับผม ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะฮะ ไม่ได้เป็นหมอครับ แต่บางเป็นห่วง กิ้ว ไปกันต่อครับ เพิ่มเบ็ดหน่อย เพิ่มไปหกสิบบาทนะครับ บวกมาแล้วก็ต้องเพิ่มนะฮะ ตามสเต็ปบังอยู่แล้วนะฮะ บวกก็คือเพิ่มครับ เสียก็คือลดครับ เพราะไม่มีตังค์เล่นเลยนะ เฮ้ย อย่าหมุนนาน อย่าหมุนนาน อย่าหมุนนานไอ้สอง พี่ใจคอไม่ค่อยจะดี เฮ้ย มึงได้ยินกูหรือเปล่าเนี่ย ฟัก โอ้โห นึกว่าจะไม่มากันซะแล้ว ไปครับ เร็วครับ บังเจ็บคอหมดแล้วนะฮะ เสียงแหบ เสียงแห้งหมดแล้วนะฮะ เร็วเลย เร็วเลย เฮ้ย ไม่เข้าแบบนี้ หรือต้องให้พี่เจ็ดสิบ หรือต้องให้พี่เจ็ดสิบ จะเข้าไม่เข้า จะเข้าไม่เข้า จะเข้าไหม หรือจะให้พี่เจ็ดสิบ เอาไง เอาไง ได้ เดี๋ยวจัดให้ไม่เข้าใช่ไหม ไป เจ็ดสิบห้า จัดไป อย่าให้เสียบังสั่งลุยอยู่แล้ว ถือว่าบังขอละกัน เฮ้ย ให้บังไม่ได้เหรอแค่เนี้ย เหลือสี่ร้อยเองนะ จะไม่ให้บังเลยใช่ไหม ฮะ จะไม่ให้บังกันเลยใช่ไหมนี่ ดูเดือดร้อยไปร้อยเจ็ดสิบห้าเองเลยนี่ เฮ้ย มึงจะไม่ให้กูเลยเหรอ ค้างอีก ค้างอีก ใจคอบังไม่ค่อยจะดีแล้วนะ บวกมันตั้งแปดร้อยแล้ว ให้บังหน่อย ขอคืนแปดร้อยก็ได้ เดี๋ยวบังจะไปแล้ว นะ เร็ว เร็วเลย ไม่ให้จริงๆเหรอวะ เฮ้ย หนึ่งร้อยมาก็ยังดีเว้ย เร็ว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 อย่าค้าง อย่าค้าง มือไม้เริ่มร้อนหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อย่าค้างบ่อยดิ อย่าค้างบ่อยครับโลมา มือไม้บังเริ่มร้อนหมดแล้วนะตอนเนี้ย เร็ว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  เออ โบนัสเข้า ก็มาดิฮะ ก็มาดิฮะ ก็มาดิ ไม่ยอมให้บังนักใช่ไหม ไม่ยอมให้บังนักใช่ไหม เดี๋ยวบังจัดให้ไอ้สิงโต มึงเจอกูเต็มหลัง ดอกนี้ โอ้โห โดนโล่ทำไมวะ อีกสักดอกดิ กลางหลังไป โอ้โห มึงแขวนพระอะไรวะ สิงโต คงกระพันชาตรีหรือเปล่า บ้าไปแล้ว เออ ขอสักดอก โอ้โห สิงโตแขวนพระรอด บ้าไปแล้ว โอ้โห ไม่โดนสักดอก จะบ้ากระมัง โอ้โห สิงโตตัวนี้บังไม่ได้ฟันมาสักดอกเลยนะฮะ โอ้โห ได้มาหกร้อย ก็ยังดี แบตหมดพอดีครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอกันแค่นี้นะ ได้มาอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บวกมา หนึ่งพันห้าสิบห้า บาทนะครับ ทุนมา สองร้อย จัดให้ตามคำขอครับ สำหรับวันนี้บางขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ